เขาบอกว่าจำนวนเต็มที่สอดคล้องกับอสมการในที่นี้อันนี้แหละที่เมื่อกี้ กิจถามพี่ว่าและถ้าส่วนไม่เท่ากันทำอะไร คือข้อนี้เลยก็ทำส่วนเท่ากัน โดยทำยังไงต่างคนต่างไม่มีงั้นคูณด้วยอะไร x ลบ7ฝั่งซ้ายถูกไหม
ครับ
ทั้งบนทั้งล่างฝั่งขวาก็ต้องเป็นอะไร x บวก3ทั้งบนทั้งล่างแบบนี้แค่นี้เลยแล้วก็คิด อันนี้ x ลบ7นะ เดี๋ยวเราไปเวลาคูณก็คูณกระจายแจกแต่ละก้อนเลย เวลาแจกก็กระจายแต่ละก้อน x x x กำลัง2ลบ 7x ปะ
ครับ
ต่อมาก้อนเนี้ย ลบ 7x อีกปะแล้วก็บวก49จริงๆมันคือกำลังสองสมบูรณ์แหละถ้าใครจำได้ ส่วนด้านล่างไม่แนะนำให้กระจาย ติดไว้ก่อน ติดไว้ก่อนดีกว่าแต่ถ้ากระจายเชิญตามสบาย ส่วนเหมือนกันเนาะงั้นแปลว่าเพราะว่าส่วนเหมือนกันละพี่บวกระหว่างก้อนครับ ต่อมาพี่ได้ฝั่งขวาคือ ก้อนนี้เนาะเป็นกำลังสองสมบูรณ์ พี่ได้เป็น x กำลังสอง 3x 3x แล้วก็อะไรนะ9ป่ะ
ครับ
น้อยกว่า0โอเคให้เวลาจดก่อนนะครับ แล้วเราคิดเลขต่อระหว่างก้อน
เฮ้ย
เสร็จแล้วคิดต่อนะกำลังสองกำลังสองได้เป็นอะไร 2x กำลังสอง ตัวแปร x 3 3รวมกันเป็น6รวมกันเป็น6ได้อะไร ลบกับ x เหลืออะไรลบ x
ลบ 20x ครับ
ลบ x ผิดดีครับ
อ๋อไม่เอาไม่ใช่
ลบ x นะกลายเป็นเหลืออีก1เป็นลบ 8x โอเคครับต่อมา49 49กับ9รวมกันเป็น
58
58ส่วนด้านล่างยาวๆ โอเคคือก้อนนี้พี่ก๊อฟวางชุบ ชุบโอเคได้ละ
มันก็เคยเป็นได้
2 หารตลอดได้ไหม เพื่อดึงตัวร่วมก่อน ดึงข้างบนลบ 4x บวก29โอเคก็ล่างได้เท่านี้ โอเคครับ แล้วก็อะไรนะน้อยกว่า0โอเค29อันนี้น่าจะจบแล้วนะเขาบอกว่าอะไรนะจำนวนเต็มที่สอดคล้องกับสมการแปลว่าเอาช่วงลบแน่นอน พี่คิดไม่ออกว่ะมันแยกไม่ได้29มันคือจำนวนเฉพาะแล้วมันถอดไม่ได้งั้นก็ต้องใช้ลบ b ในการแก้ ลอง
ลบ b บวกลบ root 4x
ใช่ เพราะฉะนั้นได้เป็น x เท่ากับเลยนะลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac ส่วน 2a โอเคครับ พี่ก็เขียนก่อนลบลบไอตัวเฉพาะก้อนบนก่อนนะแยกคิดเฉพาะก้อนบนก่อน พี่จิวได้เป็นอะไรนะ
8เอ้ย4ครับ 4บวก
ลบลบกลายเป็นบวก4เนาะแป๊บนึงนะ บวกลบอะไรนะ square root 4กำลัง2 16ปะ ลบ4 a คือ1 c คือ29ส่วนด้วยอะไรนะ2คูณ1ปะ คำถามแรกของพี่จิว รู้ติดลบปะ
อ่า ไม่ติดครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยว ติดติด
รู้ติดลบแปลว่าอะไรหาค่าไม่ได้
เพราะว่า
หาค่าไม่ได้ในอสมการเขาเรียก redundant term แปลว่าตัดก้อนนี้ทิ้งไม่ต้องสนใจ แปลว่าก้อนนี้ไม่ต้องสนใจ ก็คือไม่ต้องใช้นั่นเอง อ่ะโอเคแสดงว่าก้อนข้างบน ใช้ไม่ได้ แต่มันมีก้อนข้างล่างอยู่ปะที่เมื่อกี้พี่จิวบอกว่าอ๋อไม่ต้องไปนั่งแยก factor ไม่ต้องไปนั่งคูณกระจายเพราะอะไร จับไอ้แต่ละก้อนเนี่ยจับไม่เท่ากับศูนย์เพราะว่าถ้าส่วนเป็นศูนย์จะหาค่าไม่ได้นั่นเอง แสดงว่าพี่ก็เขียนก่อนว่าจับเท่ากับศูนย์ไปก่อนก็ได้จะได้คิดง่ายๆอ่ะแต่คำตอบจริงๆมันต้องไม่เท่ากับศูนย์นะอ่ะเรามองว่าเป็นเท่ากับไปก่อน x ได้เป็นเท่าไหร่นะ ไม่เท่ากับ7กับ x ไม่เท่ากับเลยนะลบ3วาดเส้นจำนวนก่อน เรียงจากน้อยไปหามาก ก็คือช่วงนี้ตรงนี้ต้องเป็นโป่งเพราะว่ามันไม่เอาเพราะส่วนห้ามไปตรงนี้ถ้าส่วนเป็นอย่างนี้ส่วนจะเป็นศูนย์หาค่าไม่ได้ นะครับแล้วพี่จิวได้ว่าไงต่อ ดูที่กำลังสูงสุดกำลังสูงสุดของเราคือตัวนี้ x กำลัง2 x กำลัง2หรือ x กำลัง2ตรงนี้ข้างหน้าเป็นอะไร ข้างหน้าเป็นบวกงั้นพี่สตาร์ทเลยดูที่กำลังสูงสุดนะ ถ้าข้างหน้าเป็นบวกก็สตาร์ทจากฝั่งขวาก่อน บวกเครื่องหมายสลับลบและตามด้วยบวก น้อยกว่าเอาช่วงลบ พี่โยงเส้นนี้ ทั้งหมดพี่ได้คำตอบแล้ว และเราก็นับเลขที่เป็นจำนวนเต็ม ที่อยู่ในช่วงลบ3จนถึง7ว่ามีอะไรบ้าง ลอง
ไอ้ที่เราทำนี่คือบล็อกสูงใช่ไหมครับ
ใช่ ก็ข้างบนมันหาค่าไม่ได้มันรู้ติดลบงั้นเราก็เอาตัวส่วนด้านล่างมาจับด้วยยังไงตัวด้านล่างต้องคิดด้วยนะก็คือมาคิดเป็นขอบเขตแทน ก็ไล่เลยลบ2ลบ1 0 1 2 3 4 5 6 7ไม่ได้9ตัวทั้งหมดมี9ก็ตอบข้อ1ครับโอเคตอบ9ตัวครับ